นี่พี่น้องมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่า สวย คันไหนดีคะ อู้นี่ สีฟ้า คันไหนดีคะคันไหนดี นี่ สีเขียว เท่ๆ สีแดงแรงฤทธิ์ 100 กว่าคันมั้งเนี่ย คันนี้จากสวีเดน สวยๆ สีแดงนี่มาจาก ไหนมาจากไหน สีแดงธงชาติของ อันนี้น่าจะเป็นอิตาลี เยอรมัน สีดำ สีแดงเฉดเฉด เดนมาร์ก เดินไปดู นี่สีเหลือง ฝรั่งเศส ยังสวยเลย ของแฮร์รี่เดวิสัน ของ อเมริกา อุ้ย สีนี้ สวย สวิตเซอร์แลนด์ อันนี้น่าจะ อังกฤษ อังกฤษ จากหลายประเทศเลยนะคะ นี่ พิพิธภัณฑ์ มอเตอร์ไซค์ เยอรมัน สวยๆเลย อยากได้ไป ไว้บ้านจักคันเนาะพี่น้องเนาะ พิพิธภัณฑ์ ส่วนมากของเยอรมนีนะจ๊ะ เยอรมนี อันนี้ อังกฤษ พี่น้อง ฮอนด้า พี่น้อง โอ้ พิพิธภัณฑ์ ของ มอเตอร์ไซค์พี่น้องนี่ของเดนมาร์ก ปี 1920แล่นได้75กิโลต่อชั่วโมงเกินยังก่อน75ต่อ1ชั่วโมง ถือว่าแฮงเติบอยู่จักสูบจักสูบ ผู้ใดฮู้เรื่องมอเตอร์ไซค์จ้ะ อันนี้แล่นได้ ของเยอรมัน แล่นได้50กิโลต่อ1ชั่วโมง ซีซีนี่น่าจะเป็นอันนี้น่าจะเป็นหม้องนี้พี่น้อง100สูบบ่ นี่พี่น้อง สวย สีฟ้า วิกตอเรีย ของเยอรมนี ปี 1921สูบ494สูบพี่น้อง 494อู้แฮงเติบอยู่เด้นี่ อุ้ยพี่น้อง นี่ อเมริกาจ้า ปี 1923 แล่นได้ 90 ชั่วโมง เอ้ย แล้วได้ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง 1,000 สูบพี่น้อง 1,000 ซีซี 1,000 ซีซีพี่น้อง ของยี่ห้อพี่น้อง ดิวิสันพี่น้อง โอ้ มีแต่สวยๆ พี่น้อง นี่ก็ 1,000 สูบคือกันพี่น้อง 1,000 สูบ ผู้ใดฮู้เรื่องมอเตอร์ไซค์แหน่พี่น้องเบิ่ง คุณบูธ สวยจ้ะ ปะ เฮาเดินค่ะ ลูกสาวคนโตบ่ได้มานำ โอ้ พี่น้อง ของยามาฮ่านี่ ยามาฮ่า ยามาฮ่า ไปพี่น้อง พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ